อาจุมม่า
อาจุมม่าสวัสดีค่ะน้องหนึ่งเองค่ะทุกคนขอสวัสดีทุกคนมากินร้านปิ้งย่างนะคะ ที่เนื้อเนี่ยเหมือนแยมโรเลยทุกคนคือเนื้อเป็นก้อนแล้วเขาก็ปิ้งโคตรน่ากินทุกคนเขาไปเจอมานะคะ เป็นร้านที่แบบว่า rare มากๆในเกาหลีเลยทุกคนอยู่ในโซลนะคะแทบไม่มีคนไทยรีวิวยังไม่เห็นเลยนะ
เป็นร้านลับของเกาหลีนะคนที่นี่
ใช่แล้วคือคนต่อแถวเยอะมากตอนนี้คือนั่งรอคิวอยู่นะคะทุกคนไม่รู้ว่าเราจะได้คิวกี่โมงนะมันชื่อว่า
ใช่
Premium Grill Place นะคะทุกคน
ถ้าเกิดคนไทยมาอาจจะงงนะเพราะว่าโลโก้เขาไม่มีอ่ะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเกาหลีไปเลยภาษาจีนอ่ะ
ภาษาอะไรไม่รู้ลุยกันเลยค่ะทุกคน ว่าจะเด็ดขนาดไหน ตอนนี้เราก็เข้าไปในร้านแล้วนะคะเราได้โต๊ะใหญ่สุดเลยทุกคนโต๊ะของเรานี่
ใช่ โคตรเท่มาดีไซน์แบบโคตรเท่นะมันเหมือนกับแบบพวก island อ่ะที่บ้านอ่ะ
ใช่
มันได้ feel อีกแบบหนึ่งนะตอนแรกก็งงนะร้านอ่านชื่อว่าร้านอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกว่าเป็นภาษาแบบจีนหรือเกาหลีเนี่ยแหละผมเลยถามเขาเขาบอกว่าชื่อร้านว่าบูชิตะนะเจ้าของร้านก็แบบเฮ้ยรู้ว่าแบบเรามาถ่าย YouTube เขาแบบเฮ้ยสนใจอะเขาเลยแบบว่าเอาโต๊ะพิเศษให้เรา
ใช่แล้ว
มันจริงๆโต๊ะนี้เขาอาจจะแบบว่าไม่ได้ให้คนนั่งด้วยซ้ำมันแปลกทุกโต๊ะทุกโต๊ะเป็นแบบโต๊ะธรรมดาแต่เนี่ยเป็นแบบเป็นโต๊ะนี้เลย
ใช่แล้ว นี่มาแล้ว
โอ้
โอ้เนี่ยแหละทุกคนเห็นว่าเนื้อมันจะเป็นแบบว่ามัดเป็นโลๆเลยทุกคน
เนี่ย signature เขานะ เหมือนแยมโลนะ
แล้วเขาจะย่างอย่างนี้เลยนะเว้ยย่างเป็นก้อนๆอ่ะ
คือเมนูนี้เนี่ยไม่มีภาษาอังกฤษเลยทุกคน
โอ้ my god ไม่ภาษาอังกฤษจริง
ว่าเกิดใครจะสั่งอ่ะก็แบบเปิดรูป IG เขาอ่ะแล้วชี้เอาหรือเปิดคลิปนี้เขาดูก็ได้นะแต่เนี่ยมันคือนี่เป็น signature ที่แบบทุกโต๊ะเขาต้องสั่งทุกคนเนี่ยอันเนี้ยดู
มันเป็น beef roll อ่ะทุกคน
ใช่เนี่ยเขามัดไว้อย่างเงี้ยเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะ
แล้วเขาก็จะย่างให้อย่างนี้เลยเว้ย
ส่วนนี้เป็น beef brisket โอ้หลบหลบหลบรอ
นี่
โต๊ะที่เนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างดีหลายๆร้านอ่ะไอ้พวกเตาไอ้ตรงนี้ดูควันอ่ะกับเตาอ่ะมันจะอยู่กลางโต๊ะเว้ยซึ่งมันดีตรงที่แบบว่าเราไม่ร้อนหน้าไงแต่ร้านอื่นที่เรานั่งกันมาโอ้โหโบท็อกละลายแต่ดีที่ผมไม่ได้ฉีดมา
แหม
ธรรมชาติอะครับ Thank you.
This menu is the most famous, right?
Yes.
อ๋อ
It's called muasar. It's the bottom part of the cow's belly.
ชอบ
So when it lays down, it's the part that touches the floor first.
เราเป็นพุงเหรอ
ใช่เพราะเป็นพุง
แล้วไงแบบทุกครั้งที่มันนอนตรงนี้เป็นส่วนที่แบบจะโดนพื้นตลอดมันเลยโดนเหมือนพื้นนวดเรื่อยๆเรื่อยๆจนพุงมันเนี่ยมันจะนุ่ม ลงไปเลย
มันก็บอก
One more time, one more time.
ชอบอีกรอบหนึง
โอเค
สังเกตดีนะครับคนคือเนี่ยไม่ใช่แค่ร้านอาหารธรรมดานะแบบจะมีศิลปะต่างๆในการจัดเรียงในการย่างให้เราร้านทั่วไปอ่ะ
อืม
จัดแล้วตัดแล้วก็คลุกไปเลยค่อนข้างจะเข้ากึ่ง fine dining นะเพราะว่า
ราคาแพงแต่
ใช่เพราะว่าแต่ไม่ fail แน่นอนเออเอาไปดู
ไม่ fail แน่นอน <laughs> เราก็เลยต้องมาทุกคนโหเนื้อมันดูฉ่ำๆเลยอะทุกคน
คิดว่าน่าเป็นเนื้อส่วนท้องที่แบบว่าเขาตัดออกมาแล้วแบบมาม้วนอ่ะสังเกตร้านนี้นะคนเขาจะใช้แบบไฟอ่อนๆในการย่างไม่ใช่ใช้ไฟแรงเหมือนร้านทั่วไป
ปกติเราจะได้กินอย่างรวดเร็วเลยทุกคน
ใช่ นี่เนี่ย
นี่ทุกคน
ยัง
อ้าว
ยัง รีบอ่ะเรา
The noodles, you're gonna cut it 1, 2, and if you want, there's vinegar and then spicy sauce.
For this one
Yeah, for this one and this one. If you like it a little sour, you can put vinegar in it.
ถ้าว่าเกิดแบบรสชาติยังไม่เปรี้ยวพอก็ใส่พวกนี้ไปเขามีเครื่องปรุงให้สำหรับเราครับก็กินแบบปกตินะกินแบบธรรมดาเลย มีพริกป่นไหม
เดี๋ยวไม่มีด้วยความที่เนื้อมันชิ้นใหญ่ต้องใช้เวลาหน่อยนะทุกคนดูว่าข้างล่างมันสุกหรือยัง
อ๋อ ใช่
I'm gonna flip it.
เนี่ย
โอเค
ดูเขาจะพลิกให้ดูแล้วครับทุกคน โอ้
โอ้ทุกคน
โหเนื้อเขาดูสวยมากเลยอ่ะ
เป็นโลเล
ว้าว
ย
ว้าว
โอ้
สวยสวยสวยโอ้สังเกตดีๆอ่ะมันแบบค่อยๆแบบสุกจากข้างบนอ่ะมันสุกไปข้างในตรงกลางเช้าอ่ะเพราะว่าเราจะเริ่มกินกันแบบว่า medium rare นะทุกคน
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติให้มันสุกไปเลยอะสักพักหนึ่งมันจะ overcook แล้วมันก็จะเหนียวค่ะ
ใช่มันจะแข็งทำไมรู้ดีเรื่องเนื้อปกติอยู่ไทยไม่กินเนื้อไม่ออกมานี่ดูกินเนื้อเยอะไปหน่อยนะ
ใช่ ศึกษามา
อ๋อ
What it is?
When I'm done cooking, I'll put the meat here and then you can start eating.
อ๋อเขาบอ กว่าเวลา
So this is it's ready plate.
Ready
เขาบอกว่าเวลาเขาทำเสร็จแล้วเขาจะวางตรงนี้เพื่อเนื้อมันจะได้แบบไม่ overcook นะทุกคน
ใช่จะพักไว้ร้านอื่นเนี่ยเขาจะไม่ต้องขอบนี้กันไงซึ่งบางทีมันก็แบบมีความร้อนอยู่แต่เนี่ยชัวร์ว่าดีแน่นอน
ใช่ซึ่ง สุดยอด
เป็นไงล่ะเขาไม่ได้จ่ายนะแต่อวยอะไรนี่คือมันดูน่ากินจริงๆอ่ะแล้วบริการเขาดูดีอ่ะหรือว่าเราไปกินร้านแบบข้างทางเยอะไปหน่อย
เฮ้ยอันนี้น่ากินจริงทุกคน
โอ้
มันดูนุ่มไปหมดเลยอ่ะ It's beef, right?
Beef
Beef.
Yes, beef.
อ๋อ
Best kind of meat.
Best kind of beef อ๋อหมูที่เอ้ยไม่ใช่
best kind of yes เนื้อ
เนื้อที่ดีที่สุด
So it's high quality.
ไอคอนที่
High quality อ๋อ
which เขาเรียกว่าอะไรวะ
Which kind of cow?
What the name of it?
So this is called 업진살.
จินซัน
업진살.
ออฟจินซันโอ้เขาว่ามันคือวัวออฟจินซันทุกคน
Yes.
Of Jinson
ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ
เพิ่งรู้วันนี้แหละทุกคน
찌개스를.
ทุกคนยังเดือดเลย
เต้าหู้นุ่มเต้าหู้นิ่มโอ้เนื้อเขาแบบดูแบบแน่นมากเลย โอ้
ว้าวทุกคนมันดูฉ่ำม
โห
เลยอ่ะ
ดูจูซี่มากเลยนะ
กดอัดใช่ไหมกล้องกดอัดใช่ไหม
โหมันน่ากินมากเลยว่ะ
โอ้ย
โอ้โหทุกคนสวรรค์ของคนรักเนื้อต้องมาให้ได้แต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่เนื้อนะเขามีขายหมูด้วย
โอ้ โหมันฉ่ำมันแดงมันแบบมันดีมากๆเลยอ่ะทุกคน
ใช่ ไม่ได้มีมันแทรกเยอะนะในเนื้อตัวเนื้อคือเนื้อเน้นๆเลยแบบโอ้โห
ทุกคนสังเกตนะคะเนื้อที่เขาย่างมันจะสุกเห็นไหมมันจะสุกมากแค่ด้านขอบสองด้านแล้วข้างกลางมันยังแดงอยู่
คือเขาใช้ความควบคุมความร้อนไงที่บอกว่าเตาเขาไม่ได้ร้อนมากเกินไปซึ่งทำได้ยากมากนะกับเตาถ่านไม่แบบเตาถ่านแบบไม่ร้อนมากอ่ะมันต้องแบบใช้เทคนิคที่เยอะมาก กูพูดไปเรื่อยเลยนะเนี่ย
เขา
ไม่รู้ว่ากูเห็น
ทำไมดูมีหลักการอยู่แล้วนะ
กูเห็นแล้วกูอยากกินมากเลยอ่ะมันโอ้ so we need to eat beef with wasabi. I don't know.
So everything here you can eat it with the beef.
อ๋อรู้แค่โอ้
อ๋อ
ผมเพิ่งรู้เนี่ยอ๋อมันมีเกลือด้วยทุกคนแต่ถ้าเกิดคนไทยหรือคนแบบที่อยากจะกิน raw meat สดๆนะก็นี่เกลือได้เลยอันนี้คืออะไรอ่ะ
Sesame leaf pesto.
อ๋อใส่ weed เข้าไปกัญชาใส่กัญชาเข้าไป
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ก็น่าจะเป็นโคจูจัง
ว่า โคจูจังกิมจินะคะทุกคนแล้วก็สลัดที่นี่เหมือนเขาจะชอบกินในนี่เนาะ potato salad ปะเนี่ยเส้นนี้
เป็นพวกแบบคล้ายมันคล้ายๆ mashed potato salad อ่ะ
อืม
จะเป็นแบบบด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 มากิมจิเขาอ่ะเหมือนทำเหมือนใช้แบบทำมือของแบบ
ถ้าเป็นสำเร็จรูปอ่ะมันจะไม่ค่อยมีความเป็นพริกเป็นก้อนเนาะ
ใช่ ใช่มันจะเป็นเหมือนน้ำส้มๆมากกว่าอัน่นี้เหมือนกับว่าเป็นแบบ
ใช
handmade อ่ะทุกคน โอ้
ว้าว
คือดีเลย
ดีมากเลย
กลิ่นเขาหอมมากเลย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบคนเขามาต่อแถวกันเพื่อมากินน่ะนี่คนต่อแถวข้างนอกจริงๆนะคนต่อยาวมาก
ใช่ ใช่
นี่ขนาดร้านเพิ่งเปิดอ่ะ
เปิดแค่5 โมงเท่านั้นทุกคน
แม้ว่าใครสนใจมาร้านนี้ครับก็ลงสถานีรถไฟอยู่ในโซลเนาะอยู่ที่ฮันยาง University Station ลงปุ๊บก็หาทางมาต่อมันไม่ไกลมาก
ทุกคนนี่คือหมี่เย็นของที่ร้านนะคะนี่มีสองแบบอันนี้กับอันนี้แต่เขาไม่รู้มันต่างกันยังไง
ใช่ อันนี้เป็นแบบว่ารสปกติธรรมดาอันนี้เป็นแบบ spicy
อ๋อมันเป็นหมี่
อ๋อมีอย่างนี้
น้ำ ใสๆเอ๊ะไม่หมี่มันสีม่วงๆอ่ะ อ๋อ thank you
อ๋อ ต้องตัดอ๋อ โอเค อ๋อ ตัดแล้วยังติดอยู่เหมือนเดิม
หืมทุกคน
โอ้
อุ้ยทุกคนมันแบบมีอมเปรี้ยวอ่ะเป็นซุปที่อมเปรี้ยวชื่นใจมากๆเย็นๆหมี่เปรี้ยวๆไม่เคยกินเลยอ่ะอันนี้ที่แรกเลยทุกคน
ใช่สดชื่นมากสดชื่นมาก ใช่ เปรี้ยวๆหวานๆ คือดีมากเลยแต่ว่าเกิดใครแบบคิดว่ามันแบบแมงเปรี้ยวไม่พอเติม vinegar ได้นะ
เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวมากอยู่เส้นหมี่เขามีความนุ่มมากเลยทุกคน
ใช่ เนี่ยน้ำแข็งนะนี่คือน้ำแข็งนะ
เอาเหรอ
ใช่เขาใส่น้ำแข็งมา อู้ นี่เดี๋ยวจะมีกรรไกรแบบกรรไกรจากสวรรค์
อ๋อกรรไกร กรรไกรสวรรค์มาแล้ว
นี่กรรไกรสวรรค์นะ thank you thank you
เขารู้งานเลยอ่ะทุกคน thank you
ต้องคนๆหน่อยอุ้ยมันน้ำแข็งอยู่เลยนะเนี่ยไอซ์นะเนี่ย
อันนี้ดูแซ่บอ่ะ
ใช่
หมูแดงมาก
นี่คือโคจูจังปะโคจูจัง
You didn't touch it for too long, so it got hard.
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้กินตั้งแต่ต้นนะมันก็เลยแบบติดกันหน่อย
ทุกคนเขาบอกว่าให้เราอ่ะรีบกินนะคะเพราะมันจะได้แบบว่าเส้นจะเรียงตัวสวย
ใช่ ทำไมแปลไม่เหมือนกันทำไมเราแปลไม่เหมือนกัน
ไม่ฉันพูดให้มันขยายความขึ้นไป ให้มันชัดเจนไง
อืม
อืม
อ๋อ
ชอบเส้นเขาอะทุกคนเส้นเขาหนึบหนับอะนุ่มมากไม่เคยกินเส้นแบบนี้เลยอะทุกคน
เส้นหนึบมากเนาะ เฮ้ยทิ้งไม่นานเส้นยังไม่อืดเลยนะมันนุ่มแล้วมันเหนียวอยู่เลยอะ
<laughs> จริงทุกคนความเด้งของเส้น
จริงๆนะอันนี้มันแบบแห้ง
อ่า
มันเป็นแบบแห้งแต่ว่ามันเย็นเหมือนกันเป็นน้ำแข็ง ซอสเขาดีว่ะ โอ้ดีดีมากไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนแบบดีเท่านี้มาก่อนเลยนะแบบก๋วยเตี๋ยวเย็น
เข้มข้นมาก
เพราะนี่คือกินที่แรก อ๋อ
อุ้ยแกแย่งชิ้นนั้นไป มาอุ้ยอุ้ยอย่าหล่นนะว้ายอย่าหล่น ไงวน
ให้ดูเนื้อเน้นๆ สวยมากนี่ขนาดย่างแล้วยังสวยเลย
กล้องเห็นไหมคะ
ยังค่ะ ยังไม่เห็น ยังอีก
ตา
ตาหรือต้อ
จิ้มไป
โอ้หอมโคตรหอม
แล้วนะ
ไปหนึ่งสอง
โอ้โห
เนี่ยคือที่เป็นสิ่งที่ทุกโต๊ะเขาต้องสั่งทุกคนเนี่ยอันเนี้ยดู
มันเป็นบีฟโรลอ่ะทุกคน
ใช่เนี่ยเขามัดไว้อย่างเงี้ยเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะ
แล้วเขาก็จะย่างให้อย่างนี้เลยเว้ย โอ้ย
โอ้
ตัวเนื้อกับตัวไขมันอ่ะมันแทรกเป็นชั้นๆๆๆอยู่พออยู่ในปากเคี้ยวไปปุ๊บมันแตกหมดเลย
แต่ไม่เหมือนพวกวากิวที่เรากินพวก A5 อะไรอย่างงี้นะคือมันจะแบบเหนียวกว่าหน่อยเขาได้เป็นส่วนท้องไงมันก็แบบหนาแต่ความหนาเนี่ยมันเป็นความหนาที่แบบไม่เลี่ยนอ่ะคือมันดีมาก
แล้วก็ชอบเกลือด้วยชอบสองอันเนี่ย
โอ้จบแล้วเอาคนยังไปใส่เกลือเฉยเลย อ๋อ อ๋อ
อันเนี้ย ดีที่สุดของทริปนี้
ดู นี่คือ the best ของเกาหลีเราทริปนี้เลยนะไม่เคยกินเนื้อไหนที่แบบเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วแบบละลายในปากได้อย่างนี้มาก่อน
อืม
นี่คือ the best
<laughs>
โอ้อร่อยมากอร่อยจริง
And then try eating it with this. So one time with this, one time with this, one time with this, one time with the onion.
นี่ มาลองกินที่ละอัน โอเคโอเค
And then see which one is your favorite.
เดี๋ยวผมลอง ทำไมลองจิ้มแต่ละอันถ้าดูว่าเราชอบอันไหน
แล้วดูว่า
ไป นี่หอมมากหอมแบบผักพืชๆอ่ะจะไม่ว่าแบบมันๆหอมมันจะไม่ออยนะคนดี
นี่ มันคืออะไรไม่รู้เลยมันไม่มีรสชาติ
ใช่เหรอ เนี่ยนะ
อืม
เอาไปย่างปองๆเอาเหรอ
แต่มันไม่มีรสชาติเหมือนของไทยมันไม่เปรี้ยวเลยอ่ะทุกคน
คือสังเกตหลายๆอย่างอ่ะจะไม่สามารถเอารสชาติมาเยอะมากเพราะเขาจะชูความเด่นของเนื้อเขาออกมา
เนี่ยทุกคนเขาให้กินคู่กับปลาหมึกอ่ะไม่เคยกินมาก่อนเลย
มันจะเป็นเผ็ดอันนี้จะเป็นเผ็ด
เข้ามากปลาหมึกกับเนื้อเข้ามากทุกคนเพิ่งรู้
เอาจริงนะแหละกินมามันอร่อยทุกอันเลยกินกับอันไหนก็ได้ทุกคนแบบมีหลายแบบสไตล์มากนะดีมาก
ปกติเขาไม่กินกันทุกคนปลาหมึกอ่ะเอ้ยไม่ใช่เนื้อกับวาซาบิ
ดี
ใช่เหรอ
ดี เฮ้ยบอกไม่ถูกอ่ะมันไม่เผ็ดนะมันมีความหอมของวาซาบิแบบเข้ามาพร้อมกับไขมันที่มันละลายเข้าปากเราอ่ะ
อะไรจะขนาดนั้น
ใส่เป็นก้อนเลยอย่างนี้นี่
เขากินวาซาบิน้อย
จริงๆลอง
เขากินวาซาบิได้ไม่เยอะ
มันไม่เผ็ดเลย มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
มันเข้ามากทุกคนวาซาบิมันตัดเนื้อทุกอย่างเลยอะ
ใช่
ทำให้ไม่เลี่ยน ใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้มาก่อนเลยเนาะปลาหมึกหนึบๆแซ่บๆนะทุกคน
กลิ่นทะเลอ่ะเข้ามาในเนื้อเราอ่ะ เฮ้ย บ้าไปแล้วดีมากน้ำตากูจะไหลแล้วอะ น้ำตาเทียมอยู่แล้วน้ำตาเทียม
มาเกาหลีทั้งทีนะทุกคนก็ต้องลองกินกิมจิกับซุปกิมจินะคะทุกคนเดี๋ยวขอลอง
น้ำตากูจะไหลแล้วอ่ะทุกคนดู
อุตส่าห์จะเล่น
มันดีมากเลย
โอเคโอเคโอเค
เป็นไงฮะ
อร่อยมากทุกคนกิมจิสดมากคือผักกรอบมากเลยอะ
นะกิมจิเขาแบบ handmade นะ กิมจิ handmade นะนี่ทุกคนดูโอ้โห คืออะไรวะเนี่ย คืออะไร
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ potato ของโปรดน้ำหนึ่งเลย potato อ่ะ ฉันมันคนโง่เหนือใครใคร มีรักอ่ะ
โอ้ โหคนเข้มข้นมาก
What is name?
It's potato soybean soup.
Potato soybean
อ๋อ it's not kimchi right?
No kimchi, soybean.
อ๋อก็ว่าแล้วมันไม่เหมือน
Soybean เป็นแบบชุบเหลือง
มันไม่ได้แซ่บขนาดนั้นอะเพราะมันไม่ใช่กิมจินะทุกคน หอมไหม
โอ้ หอมไม่เผ็ดนะแต่มันเข้มข้นรู้สึกถึงความ soybean มากเลย soybean แปลว่าอะไรวะ
ซอยเบนถั่วเหลือง
เออใช่รู้สึกถึงความซอยถั่วเหลืองเลย เฮ้ย potato เราโคตรอร่อย
จริงเหรอปกติแกไม่ชอบกินนี่
ก็เป็น potato ธรรมดานะทำไมทัชชี่มันชอบไม่รู้
ทุกคนมันเป็นทรงไหนอะแต่ข้างในมันละเอียดมากอะ
แต่แบบผมชอบความแบบว่า service ของที่นี่มากเลยเขาย่างหนึ่งอันปุ๊บเปลี่ยนเตาให้เราเลยนะ
ใช่เปลี่ยนเตาแล้วก็เช็คทุกอย่างให้เราใหม่หมดเลยนะคะ
เนี่ยเขาเปลี่ยนเตาใหม่ใช่ แต่ถือว่าราคาไม่ได้แพงมากนะก้อนนี้ของเราอ่ะก้อนละ 29,000 วอน ก็ประมาณก้อนละ900 บาท เขาจะลงนะถ่ายไหม
มือนึงเป็นหมื่นแน่เอาทุกคนมา
เขาจะลงนะเขาจะลงแล้ว เก็บภาพบรรยากาศไว้หมด เฮ้ยนี่อันใหม่อันใหม่
เฮ้ยอันนี้เขามีทาซอสอ่ะ
อันเมื่อกี้ลืมทา
เขาบอกว่าอันนี้เป็นแบบเกาหลีนะทุกคนแต่อันนี้เขาจะทำเป็นแบบยากินิกุซอสนะคะเป็นแบบ Japanese style แต่ไม่รู้ว่า ทีมงานเราจะกินไหมเนาะเพราะตอนเช้าไม่ยอมกินนะคะ
ตอนเช้ามันถูกไป ตอนนี้กินแม้กระทั่งเจ้าของแล้วเนี่ยหน้าตาดีซะด้วยงานดีไปหมด
โอ้ยงานก็ดีอาหารก็อร่อย
ออกนอกหน้าตาแล้วมึง เดี๋ยว
ทุกคนเขาทานมาข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะ มันดูนุ่มมากเลยอ่ะมันดีมากเลยอ่ะทุกคน
แต่ว่าที่เขาใส่เชือกไว้อะเพราะว่ามันไอ้นี่เว้ย มันแบบมันชิ้นมันแบบเป็นเส้นอะเนาะ มันจะหลุดง่ายมั้งเขาเลยใส่เพื่อแบบว่ามันแบบสุกได้พร้อมกันที่หน้าที่หน้า
อุ้ย
คนน่ากินเลยอ่ะอ๋อ น่ากินว่ะ ก็ได้กลิ่นความยากินิกุลอยๆมานะมันมีความหวานๆเค็มๆนิดนึงอ่ะ
มันไม่ห่วงซอสเลยอ่ะคุณใส่เอาใส่เอา
ใช่เพราะเขาซื้อมาจาก ซุปเปอร์มาร์เก็ต ไม่ใช่ ไปเลยแล้วกันแบบร้อนๆทำร้อนๆโอ้โหกินที่แบบญี่ปุ่นเลยนะ
ไม่ร้อนเหรอ หวานเลยเหรอ
แม่ ไม่เป็นไรตกมุกเลย สุดยอดสุดยอดมาก อยากกินเนื้อหมูเขา
มันอมหวานอ่ะ
หวานเบาๆไม่หวานเค็มเบาๆอยู่ข้างใน
หัวชอบมันนี้เลยอ่ะ
น้ำมันที่มันละลายแตกมาในปากเราอ่ะมันคือน้ำยากินิกุทุกคนคือเอาแค่ทาข้างบนอ่ะแต่ว่ามันซึมไปในเนื้อได้ขนาดนี้เลยนะ
ทุกคนมันฉ่ำมากอ่ะเนื้อมันดีอยู่แล้วแล้วพอไปทานยากินิกุเข้าไปอีกอ่ะ
ใช่
เต็มเปี่ยม
สุดยอดโออิชิเดส
เขาจะคุย
In Korean is 맛있어요.
มา
맛있어요.
맛있어요.
맛있어요 means tasty.
In
Korean.
Korean?
Yeah.
맛있어요.
맛있어요.
มองเขามองทั้งร้านเลยหันมามองทั้งร้านแล้ว โอ้
ว้าว
맛있어요.
หลงรักแล้วน่ะ ของร้านอ่ะ
มาแล้ว
ตรงนี้เป็นส่วนอกนะคะ
Different than other restaurants because the boss, he cuts it himself, not machine.
เขาบอกว่าอันเนี้ยเขาตัดด้วยมือไม่ได้ใช้ machine นะคะไม่ใช้เครื่องจักรทุกคนมันฉ่ำมากเลือดมันไหลเลยอ่ะ
จริงๆมันไม่ใช่เลือดนะไอ้สีแดงๆที่ออกมาจากวัวมันคือโปรตีนชนิดหนึ่งของเนื้อวัว
โอ้โหรู้จริง
ใช่
มันคือโปรตีนอะไรคะ
ไม่รู้
ขโมยได้
อ่านมาแค่นี้
ส่วนใหญ่ส่วนนี้มันจะเป็นไง
มันตรงอกอ่ะก็เหมือนอกคนอ่ะมันจะแบบกล้ามก็จะ
เหนียวอ่ะ
เหนียวหน่อยแล้วก็ประมาณคือตรงเต้านม วัวมันก็ตรงนี้อยู่ข้างล่าง
อ้าว
มันกับไปหมดเลยเนี่ย โอ้ยชูซี่มาก เดี๋ยวรอเดี๋ยวทุกคนเนี่ยดูดิ มันแบบชูซี่แบบลาย ต่างๆอ่ะความไขมันที่มันแทรกในเนื้อเขาอ่ะโอ้มันสวยมากเนี่ยดูดิน้ำมันหยดเรื่อยๆเลยนะนี่คือมันวัวแท้
มันฉ่ำมากทุกคน
มีความเหนียวและหนึบกว่า
แต่มันแบบ มัน อย่างเงี้ย
มันอย่างนี้คืออะไร
มันแบบ พอเขาบอกมันเป็นอย่างเงี้ย
อย่างนี้คืออะไรอ่ะ วู้
มันแตกในปากเลยทุกคนแต่สำหรับเขานะส่วนพุงอร่อยกว่าอันนั้นมันมีความเหนียวกว่า
มีความกลิ่นหอมของวัวนี่เยอะกว่า
อืม
อะไร
เอาอะไรมา
ทำอะไรมา
เอาอะไรมา
ไม่ทำอะไรเลยครับ
เขินเลยเข้าใจตังเขินยังเลยทุกคนคนเช็คบิลสวยมาก
ไม่ได้เขิน สวย เขาสวยเกินต้านมากเลย
ขาวมากหุ่นดีมากแต่ชี่เขินมากบอกขอมากินคนเดียวได้ไหม
ใช่ หมายถึงว่าแกไม่ชอบกินเนื้อไงฉันมากกว่าคนนึงก็ได้
ที่แท้แก ก็ชอบคนสวยสินะ
เมื่อกี้แกบอกว่าเจ้าของร้านอะไรโอป้าหล่อมากอยากให้มาเป็นคนทำปิ้งย่างให้ ฮะ
เขาหล่ออ่ะ
โอ้โห เมื่อกี้บิลทั้งหมดที่เรากินไปฮะ 132,000
ใช่
วอน 3,900
อุ้ยทุกคนคุ้มมากอยากให้มามากแล้วบอกเลยนะคะว่าเมนูเขาเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยซึ่งมันยากหน่อยนะแนะนำว่าให้เปิด
ใช่
IG
เปิดคลิปจุมม่าแล้วก็บอกเขาได้ว่าแบบนี้
เพราะว่าร้านเนี้ยทุกคนจริงๆเป็นร้านแบบ local ของคนเกาหลีนะคะเห็นไปดูรูปมานะคะทุกคนรูปหน้าร้านอ่ะมีเซเลบริตี้เคป๊อปอะไรเงี้ย
มาเป็นมาเซ็นไว้
มากินเต็มเลย
เขาดูแบบวิถีพิถันเขาดูแบบใส่ใจเสร็จแค่หนึ่งชิ้นอะเปลี่ยนเตาอะบางร้านอะเราขอให้เขาเปลี่ยนเตายังไม่เปลี่ยนเตาด้วยซ้ำแต่บางร้านแบบปิ้งไปเถอะปิ้งไปเถอะจนดำอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
นี่คือแบบว่าเฮ้ยบริการมันดีจริงแล้วก็งานมันดีมากทุกคนแบบอุ้ย ขาวไปหมดเลย หมายถึงว่าโต๊ะ
เอาจริงเทียบ
คือจริงๆราคาเนี้ยหาในไทยไม่ได้ถ้าเกิดคุณภาพเท่านี้กับราคาเนี้ยหาไม่ได้นะ
ใช่ อืม เพราะว่าถ้ากินอย่างนี้จริงๆอ่ะ6,000บวกบวกทั้งนั้นแหละทุกคนใช่
เราเคยกินที่ไทยอ่ะ 2 คนนะขาว
รสชาติประมาณนี้เลยปะความคุณภาพอะไร
ใช่ๆคล้ายๆกันเลย
พนักงานเขาต้อนรับเราดีมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็มีคนพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยก็เลยชิลเลยค่ะทริปนี้
ใช่ตลอดทริปเกาหลีของเราเนี่ยเราไปแต่ละที่อ่ะหาคนพูดภาษาอังกฤษได้น้อยมากเขาคุยอะไรกับเรามาไม่รู้แล้วก็บอกเขาว่าเราไม่รู้นะเราภาษาอังกฤษได้ไหม
เออ
เขาจะพูดภาษาเกาหลีซ้ำกันมาเหมือนเดิมแล้วก็บอก
ยาวๆและยาวกว่าเดิม
ใช่แล้วคือกูฟังไม่รู้เรื่องไงแต่มึงก็จะพูดอย่างนี้ต่อมากูก็ไม่รู้เรื่อง แต่มันธรรมดาคือเขาไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษหรอกก็ไม่เป็นไรแล้วก็
ใจเย็นใจเย็น อืม เออ
อยู่ไหนไม่ใช่
เฮ้ยทางนั้นทำไมพูดแบบนี้ เห็นคนเขากระโปรงสั้นหน่อยไม่ได้
อย่านะ ทำเป็นพูดนะตัวเองนั่นแหละ
ทำไมเขาทำอะไร
แหมเจอแต่คนแล้วอยู่สักพักแล้ว งานดี งานดี งานดีถึงว่าครับถึงว่าหาเรื่องออกไปข้างนอกตลอดทิ้งกูไว้ในห้องขังกูไว้เหมือนหมากูต้องแอบไปซื้อไอติมแบบเป็นลับๆล่อๆแต่มึงพยายามออกไปข้างนอกแบบหลอกกู
ทุกคนคิดดูดิที่เกาหลีอ่ะพนักงานขายเสื้อผ้าหล่อมากเลย
ไปเป็น นี่เห็นไหมของผมเอาของปลอมไอ้นี่มันเรื่องจริงนิสัยไม่ดีเลย
ไม่จริงโอเคค่ะก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ
ใช่นี่ก็สวย เห็นแล้วมันตื่นตาตื่นใจอะ
ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าใครอยากให้เขามาเกาหลีมาอีกรอบนะคะก็บอกได้เลยค่ะและอยากให้ไปกินร้านไหนคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบา
มาอีกแน่นอน
ย
เดือนหน้าเลย
มาร้านนี้ไหม
มาดิแต่ฉันมาคนเดียว
อ๋อเนี่ยทุกคนบอกแล้วท่านเป็นไง
แหม นี่งานนี้ งานนี้ งานนี้
ถ้ามีใครถามมาว่าเบื่อกันบ้างหรือยัง ฉันคงทำได้เพียงแค่ยิ้มบางๆต่อไปเท่านั้น ก็เป็นความลับที่รู้อยู่แค่เราสอง ว่าเธอยังน่ารักไม่ซ้ำเลยสักวัน